ครับ ขั้นตอนนี้นะฮะตามตั้งคำถามตามที่เราสือบอกทีละข้อทีละข้อนะครับนะข้อที่ 1 การใช้คำว่ามะ เราจะให้ใช้คำว่ามะมาถามคำถามนะครับ เราซื้อต้องการกินแอปเปิลไหม ถามยังไง เอาคำนี้จบท้าย ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะก็คือคำถาม ข้อที่2นะฮะ เขาต้องการดื่มกาแฟไหม เช่นเดียวกันใช้ตัวนี้จบท้ายตรงนี้ก็คือคำถามนะครับ เอาละ การใช้คำว่ามะก็คือ ใช้คำว่าหมายต้องการไหมนะฮะ อันนี้จบละ เก็บก่อนนะฮะ เราจะให้ใช้คำว่าต้องการหรือไม่要不要ต้องการหรือไม่นะครับ要不要เขาต้องการ กินแอปเปิลหรือไม่ นะครับ ข้อที่ 4 老师ต้องการดื่มกาแฟหรือไม่นะครับนะ要不要เสร็จแล้วเรามาถามใช้คำว่า ใครคำว่า谁谁ใครต้องการ กินแอปเปิล ดูตรงนี้ใครต้องการกินแอปเปิล แล้ว ถามว่าใครต้องการดื่มกาแฟ ใช้คำนี้ วางไว้ตรงนี้ ก็คือคำถามแล้วนะครับโอเค ลองถามดูเองแล้วก็ตอบเองถ้าเราจะถามว่าใครไม่ต้องการดื่มกาแฟได้ไหมตรงนี้ก็ได้ ให้วางตรงนี้ใครไม่ต้องการดื่มกาแฟก็ได้นะครับโอเค เอาละ แล้วนี่ก็เก็บนะ เราใช้คำว่า什么什么อะไรกินอะไร吃什么ดื่มอะไร喝什么ต้องการกินอะไร要吃什么ต้องการดื่มอะไร要喝什么โอเคเอาละ ถามว่า老师ต้องการกินอะไร นะ 老师ต้องการกิน อะไรโอเค แล้วถามว่าเขาต้องการดื่มอะไร เขาต้องการดื่ม อะไร นะฮะตั้งคำถามแล้วก็ตอบเองด้วยนะครับ เราใช้คำว่า还是เราใช้คำว่า还是หรือว่า老师หรือว่าเขา ต้องการดื่ม กาแฟ老师หรือเขา ต้องการดื่มกาแฟ ใช้还是มาเชื่อมกันคำว่า老师แล้วก็เขาเสร็จแล้วค่อยต่อด้วยต้องการดื่มกาแฟนะครับ หรือ老师ต้องการ กินแอปเปิลหรือ ต้องการดื่มกาแฟ ถามแบบนี้ก็ได้นะ老师要吃苹果หรือ还是要喝咖啡อย่างนี้ก็ได้นะครับ คำถาม ต่อไปคือใช้คำว่าเนอะ ล่ะ老师ต้องการ กินแอปเปิล เขาล่ะ 他呢หรือ เขาต้องการดื่มกาแฟ老师ล่ะ老师呢นะครับถามแบบนี้ก็ได้นะครับเอาละ ถ้าคุณตอบได้แล้วถามได้แล้วนะครับ คุณก็เกือบได้หมดแล้วนะครับในบทนี้แต่เราซื้อขั้นตอนต่อไปเราจะขอเปลี่ยนหน่อยนึงถ้าคุณได้นะฮะ ถ้าคุณก็ยังตอบได้แล้วก็ถามได้ด้วยนะครับในบทนี้คุณได้ไปหมดนะครับนะยินดีด้วยนะครับ <coughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นนะต่อไปนี้นะรอสักครู่เราจะเปลี่ยนบ้างนะครับ